พาเพิ่นเอารถเอาน้ำมาถิ่มนะครับน้ำขี้ตม นี่ครับผมน้ำเป็นตมเนาะครับเนาะ น้ำที่เจาะอุโมงค์ครับผมเอามาถิ่มนะครับเนาะ เอามาถิ่มนี่ เพื่อสิได้เอาดินมาผสมนะครับผมให้ ให้เป็นดิแห้งนะครับเนาะให้แห้ง แล้วค่อยสิเอาไป ไปถิ่มอีกเทื่อหนึ่งครับผม นี่ครับผม ก็สิ เป็นจั่งซี้นะครับเนาะเป็นตมเป็นดินออกมาครับผมก็มีรถเอามาถิ่มนะครับเนาะแก่จากใช้งานมาครับผม นี่ครับเนาะ บ่าวหยัดพามาเบิ่งนะครับผม พามาเบิ่ง อันนี้เป็นรถบริษัทเองนะครับเนาะรถบริษัทเอง แม่นเบิดครับผมจอดอยู่ในนี้แม่นเบิด รถบริษัทเองนะครับ รถบริษัทที่บ่าวหยัดอยู่นะครับผมเนาะ แม่นเบิดครับผมรถแมคโครมา นี่ครับเนาะเครนรางมันนี่นะครับผม นี่ครับผมแม่นเบิดครับผมรถหกล้อนี่ก็แม่นนะครับผม รถ หกล้อเครน รถเครนคันนี้ก็แม่นนะครับเนาะเป็นว่ารถที่ บริษัทอ่าบ่าวหยัดเฮ็ดงานนี่นะครับเนาะ อันนี้ทางออกทางเข้านะครับเนาะต้องมีน้ำล้างครับผมล้างล้อรถนะครับเนาะ เวลานั้นก็แล่นลงนี่ครับผม ก่อนค่อยออกไปนะครับเนาะเพื่อบ่ให้มีดินมีดอนออกไปใส่ถนนเนาะครับผม นะครับผมใกล้บ้านใกล้แฟลตเพิ่นนะครับเนาะก็บ่ไกลจากแฟลตครับผมร้อยเมตรนะครับร้อยกว่าเมตร ประมาณนี้นะครับเนาะนี่ครับผมนี่บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผมมาให้เบิ่ง เย็นๆสบายสบาย กับบ่าวหยัด <laughs> นะครับผมมีแต่สิ่งแต่ของนะครับผม นะครับผมผู้เฮ็ดก็เฮ็ดผู้ทำก็ทำพู้นครับผมหยองเทิร์นกันไว้ขึ้นนะครับเนาะ เป็นระเบียบแหน่บ่เป็นระเบียบแหน่ <laughs> มีแต่ของ นะครับเนาะ จั่งซี้แหละครับผมหม้องเก็บของ เพิ่นว่า store เนาะครับเนาะเพิ่นเอิ้นว่า store <laughs> store ก็คือที่เก็บของเราเนาะครับผมเก็บของที่ใช้แล้ว หรือที่บ่ได้ใช้ซื้อมาใหม่จั่งซี้นะครับผมก็เอามาไว้ store แม่นบ่ครับผม นี่ครับเนาะ นี่ละหม่องอยู่หม่องเซาครับผม <laughs> พักผ่อนหย่อนใจอยู่นี่นะครับเนาะ ก็สิอยู่จั่งซี้ครับผม หม่องบ่าวหยัดอยู่พักอยู่เซาก็ได้นะครับเนาะ โอ้นะครับผม สีสันสวยสดใสครับผม <laughs> เขาเจ้ากำลังจมอ่าถังนะครับเอาถังจัดถังครับผม จัดถังไปเนี่ยไปนำค่ำแล้วนะครับเลิกงานมาบ่าวหยัดมาย่างไปหดบักหุ่งครับผม ไปหดน้ำบักหุ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับผม หม่องนี้ก็หม่องบ่าวหยัดนั่งอยู่ซุมื้อแหล้วครับเนี่ย <laughs> นั่งฝอยอยู่นี่แหละครับผมเอาครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับเด้อ